ได้ค่ะ
พร้อมครับพี่ สามสองครับ
ค่ะก็การประชุมเจ้าหน้าที่อาวุโสอาเซียนวันอย่างไม่เป็นทางการวันนี้นะคะก็เป็นการประชุมครั้งแรกของปีนี้นะคะที่มาเลเซียเป็นประธานนะคะ วันนี้มาเลเซียในฐานะประธานเนี่ยก็แจ้งให้ที่ประชุมทราบถึง วาระสำคัญที่มาเลเซียต้องการผลักดันในฐานะประธานในปีนี้นะคะ ซึ่งก็เป็น ภายใต้ธีมหรือหัวข้อหลักที่ เน้นเรื่องของ inclusivity and sustainability นะคะก็คือ เน้น ซึ่งเป็นเรื่องที่สอดคล้องกับ วาระที่เป็นนโยบายของมาเลเซียมาดานีนะคะซึ่งให้ความสำคัญกับ 6 ค่านิยมสำคัญของมาเลเซียคือเรื่องของ sustainability prosperity innovation respect trust care แล้วก็ compassion นะคะนี้มาเลเซียเขาก็แปลงออกมาเป็นธีมของการประชุมปีนี้ก็คือเรื่องของ inclusivity and sustainability ในทุกมิตินะคะแล้วก็เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่เราตอบรับด้วยดีเพราะว่าสอดคล้องกับประเด็นที่เป็นนโยบายสำคัญของไทยเช่นกันนะคะเราให้ความสำคัญกับเรื่องของการให้การเจริญเติบโตไปพร้อมกันไม่ทิ้งใครไว้เบื้องหลังนะคะแล้วก็เรื่องของการเติบโตอย่างยั่งยืนนะคะ อีกประเด็นสำคัญที่มาเลเซียจะให้ความสำคัญก็คือการเสริมสร้างความเข้มแข็งของอาเซียนหรือความเป็นแกนกลางของอาเซียนหรือ ASEAN Centrality นะคะแล้วก็ แรง ยุทธศาสตร์ความเป็นยุทธศาสตร์ความเข้มแข็งทางยุทธศาสตร์ของอาเซียนท่ามกลาง ความผันผวนของ การแข่งขันของมหาอำนาจนะคะ นอกจากนี้ก็ต้องการที่จะ ทำ ส่งเสริมการบูรณาการทางเศรษฐกิจนะคะเพื่อการ สร้างประชาคมอาเซียนทางเศรษฐกิจที่เข้มแข็งยิ่งขึ้นนะคะ นอกจากนี้ เป้าหมายหลักภายใต้วาระการเป็นประธานอาเซียนของมาเลก็คือต้องการที่จะสร้างความสมดุลทางการทูตในมิติของการปฏิสัมพันธ์กับภายนอกของมหาอำนาจภายนอกโดยเฉพาะมหาอำนาจภายนอกนั่นหมายความว่าเราก็จะมามองดูกันว่าโครงสร้างการทำงานของอาเซียนที่มีอยู่กลไกต่างๆไม่ว่าจะเป็น EAS ARF อะไรต่างๆเนี่ยเราดำเนินการมาเนี่ยมันมีประสิทธิภาพประสิทธิผลเพียงพอหรือไม่อย่างไรเราควรจะปรับหรือขับเคลื่อนอย่างไรเพื่อที่จะให้ตอบรับกับการเปลี่ยนแปลงมากขึ้นแค่ไหนเพื่อที่จะทำให้กลไกเหล่านี้มีคุณค่าแล้วก็คงความเป็นแกนกลางของอาเซียนต่อไปได้นะคะ และประเด็นสุดท้ายที่มาเลเซียต้องการจะผลักดันก็คือการรับติมอร์เลสเต้เป็นสมาชิกอาเซียนอย่างเต็มตัวซึ่งติมอร์เลสเต้เนี่ยก็แสดงความตั้งใจอย่างแน่วแน่นะคะแล้วก็พยายามที่จะ ทำตาม roadmap ของการเป็นสมาชิกอาเซียนอย่างเต็มที่นะคะที่ประชุมก็รับทราบความคืบหน้าต่างๆแล้วก็พร้อมให้การสนับสนุนติมอร์เลสเต้อย่างเต็มที่สำหรับประเทศไทยเราเนี่ยก็เป็นหนึ่งในประเทศที่ ให้ความช่วยเหลือให้ความร่วมมือในเรื่องของ capacity building กับติมอร์เลสเตอย่างต่อเนื่องนะคะเราก็พร้อมที่จะสนับสนุนติมอร์เลสเตในกลไกนี้ต่อไป แล้วก็ครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกที่ติมอร์เลสเตเนี่ยสามารถมีส่วนร่วมในการ participate ในการที่จะ กล่าวในที่ประชุมในวาระต่างๆ ได้เมื่อประธานเชิญนะคะแล้วก็ในวาระที่เป็นเรื่องของติมอร์เลสเตโดยตรงด้วย ซึ่งก็เป็นหนึ่งในความคืบหน้าที่เป็นการ ก้าวเข้าสู่ของการ transition ที่ให้ติมอร์เลสเตเนี่ยเริ่มเข้ามามีส่วนร่วมในการเป็นสมาชิกอย่างเต็มที่นะคะ สำหรับสิ่งที่เรามุ่งมองไว้จะเป็นเป้าหมาย เราก็จะเริ่มทำงานกันไปจนถึงปลายปี สิ่งที่เราคาดว่าจะเป็นผลลัพธ์ที่สำคัญสำหรับอาเซียนในปีนี้ อันหนึ่งก็คือการ ทำวิสัยทัศน์อาเซียน 2045 นะคะ ซึ่งวิสัยทัศน์อาเซียน 2045 เนี่ยจะเป็นวาระสำคัญสำหรับ กำหนดวาระสำคัญของอาเซียนในช่วง 20 ปีข้างหน้า และภายใต้วิสัยทัศน์อาเซียน 2045 เนี่ยจะมีแผนยุทธศาสตร์หรือที่เรียกว่า strategic plan 4 ด้านนะคะ ได้แก่ด้านการเมืองและความมั่นคงนะคะ ด้านเศรษฐกิจนะคะ คือเป็น economic communities นะคะ แล้วก็ด้านเศรษฐกิจด้านสังคมและวัฒนธรรม และสุดท้ายก็คือด้านความเชื่อมโยงหรือ connectivity นะคะว่าอาเซียนให้ความสำคัญกับ การสร้าง community ใน 4 ด้านนี้นะคะ นอกจากนี้อีกด้านหนึ่งที่ อาจจะเป็นผลลัพธ์ที่สำคัญที่เป็นรูปธรรมของอาเซียนที่เรากำลังเริ่มทำกันมาแล้ว แล้วก็จะ วางเป้าหมายอยากจะให้ achieve ในปีนี้เป็นผลลัพธ์ที่เป็นรูปธรรมอีกอันหนึ่งก็คือ DEFA DEFA ก็คือ ASEAN Digital Economy Framework Agreement นะคะ ซึ่งเป็นกรอบ ความตกลงที่ไทยเนี่ยเป็นประธานในการเจรจาเป็นตัวกลางด้วยนะคะ เป็นกรอบความตกลง ระดับภูมิภาคนะคะที่กำหนดกรอบแนวทางเกี่ยวกับการ ด้านเศรษฐกิจดิจิทัล ซึ่งจะเป็นฉบับแรกที่เป็นกรอบระดับภูมิภาคของโลกเลยนะคะอันนี้ก็มีความสำคัญตรงที่ว่าโดยที่ กลไกด้านดิจิทัลเนี่ยมีความสำคัญมากขึ้นเรื่อยๆนะคะการมีกรอบกลไกที่อำนวยความสะดวกนะคะด้าน digital trade เรื่องของการกำกับดูแล Cyber Security เรื่องของการโอนเงินการอะไรต่างๆเนี่ยมีความสำคัญมากขึ้นเรื่อยๆ ก็จะเป็นอันหนึ่งที่มีความสำคัญสำหรับอาเซียนนะคะทางการทำธุรกรรมค่ะ นอกจากนี้นะคะก็ มาเลเซียเนี่ยยัง จะมี initiative ที่ น่าสนใจที่จะพัฒนา ในช่วงวาระการเป็นประธานอาเซียนของมาเลเซียครั้งนี้นะคะ ซึ่งเราก็จะได้เห็นต่อไป อันหนึ่งนี่ก็คือว่า มาเลเซียเนี่ยจะนำเสนอให้มีการประชุมหารือระหว่างกลไกของ หน่วยงานด้าน สภาความมั่นคงแห่งชาติของประเทศต่างๆนะคะเพื่อให้ หน่วยงานด้านที่ปรึกษาความมั่นคงแห่งชาติได้มาของอาเซียนได้มาพบพูดคุยกันแลกเปลี่ยนข้อคิดเห็นและข้อมูลในเรื่องที่มีความสำคัญนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการสร้าง ความเข้าใจแล้วก็แลกเปลี่ยนข้อมูลในเรื่องของ ความเปลี่ยนแปลงทางภูมิรัฐศาสตร์ที่มีความสำคัญในภูมิภาค แล้วก็เพิ่มบทบาทของอาเซียนอย่างมีนัยสำคัญนะคะ อีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของการที่มาเลจะจัดการประชุมอาเซียน GCC แล้วก็ต่อด้วยอาเซียน GCC China Summit ในปีนี้นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งใน initiative ที่น่าสนใจแล้วก็เป็น โอกาสที่จะทำให้อาเซียนได้ปฏิสัมพันธ์กับประเทศที่มีบทบาทสำคัญในเวทีระหว่างประเทศค่ะค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ
ท่านปลัดคะ
ค่ะ
การรับติมอร์เลสเต้เข้าเป็นประเทศสมาชิกอาเซียนนะคะ
ค่ะ
ถ้าเกิดนับจริงคือเป็นลำดับที่ 11 เนี่ยค่ะท่าน
ค่ะ
ยังมีเงื่อนไขหรือข้อเสนออะไรที่ติมอร์เลสเต้ยังติดอยู่หรือยังเคลียร์ไม่สำเร็จบ้างไหมคะ
คือจริงๆไม่ได้มีอะไรที่ติดอยู่หรือเคลียร์ไม่สำเร็จนะคะ มันเป็นไปตาม timeline roadmap นะคะที่ติมอร์เลสเต้จะต้อง ภาคยานุวัตรนะคะตามกฎหมาย ของที่เป็น requirement ของการเข้าเป็น สมาชิกอาเซียนนะคะ เป็นหลาย สิบหลายร้อยฉบับเลยนะคะเขาก็ดำเนินการตามกระบวนการต่างๆเหล่านั้นนะคะ ซึ่งแน่นอนต้องใช้เวลาแม้กระทั่งประเทศอย่างพวกเราเนี่ย หรือตอนล่าสุดที่รับ CLMV ต่างเข้ามาเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ต้องใช้เวลานะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องของกระบวนการทางกฎหมายภายในประเทศนะคะซึ่งเราก็พยายามหาทางที่ว่า มีกลไกใดที่จะช่วยทางเทคนิคที่จะย่นย่อระยะเวลาต่างๆได้บ้างอะไรอย่างนี้นะคะค่ะ
คาดว่าในการประชุมสุดยอดอาเซียนเดือนพฤษภาคมเนี่ยค่ะ
ค่ะ
เราสามารถรับรองติมอร์ได้ไหมคะหรือว่ายังต้องใช้เวลาเพิ่มเติม
คือการรับรองนี่จริงๆเรารับรองอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าติมอร์เนี่ยต้องทำตาม road map ไปจนกระทั่งครบทุก requirement นะคะระหว่างนี้เนี่ยก็เป็นการที่ค่อยๆเก็บติมอร์จะรายงานความคืบหน้าให้ทราบเป็นระยะระยะค่ะ ค่ะ
ซึ่งก็ยังไม่แน่ชัดใช่ไหมคะว่าจะเคลียร์ได้สำเร็จเมื่อไหร่
ไม่ได้กำหนด ค่ะ ใช่ค่ะแต่เข้าใจว่าตัวประธานเองเนี่ยเขามีเป้าหมายตามที่เขาบอกไว้นะคะว่าจะรับให้เข้าเป็นสมาชิกอย่างเต็มตัว เป็นหนึ่งในเป้าหมายของเขาก็หมายความว่าภายในปีนี้ภายใต้วาระของมาเลเนี่ยเขาน่าจะพยายามอยากจะผลักดันเต็มที่ให้สำเร็จนะคะ
อีกหนึ่งเรื่องค่ะท่านเรื่องฟีฟ่าค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ในการหารือเกี่ยวกับด้านเศรษฐกิจดิจิทัลที่สร้างสรรค์นะคะ
ค่ะ
เรามีการเสนอเกี่ยวกับการแก้ปัญหาพวก online scam ในที่ประชุมวันนี้ด้วย ไหมคะ
ในที่ประชุมวันนี้ไม่ได้คุยลงไปลึกถึงตัว DEFA นะคะ แต่แน่นอน online scam เนี่ยมันเป็นอีกหนึ่งในปัญหา ไอ้ transboundary crime ที่ เราไทยเนี่ยให้ความสำคัญ แล้วก็ address อยู่ทั้งในกรอบอาเซียนที่มีกลไกอยู่แล้วนะคะกับในกรอบของอนุภูมิภาคด้วยนะคะ ก็อันนี้ก็ทำค่ะ แต่ว่าในการประชุมวันนี้ไม่ได้มี agenda ในเรื่องนี้ค่ะ แต่ว่า DEFA เนี่ยมีตัวในส่วนที่ ดูในด้าน security ของ Digital Trade ดูอยู่ค่ะค่ะนี่ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นขอถามเพิ่มเติมอีกนิดนึงค่ะ
ค่ะ
มีปัญหาเรื่องไหนไหมคะที่แบบประเทศอาเซียนเนี่ยมองประเด็นร่วมกันว่าวันเนี้ยหยิบยกขึ้นมาหารือแล้วทุกคนพยักหน้าร่วมกันว่าต้องแก้เรื่องเนี้ยมีประเด็นในลักษณะนี้ไหมคะ
คือ เรา มองไปในทิศทางเดียวกันนะคะว่า ต้องการที่จะ คงความเป็นแกนกลางของอาเซียนนะคะท่ามกลางการ ผันผวนเปลี่ยนแปลงทางภูมิรัฐศาสตร์นะคะทำยังไงที่ทำให้อาเซียนเนี่ยสามารถที่จะยังคง relevance ของตัวเองอยู่ต่อไปได้นะคะแล้วก็ การพิจารณา วาระต่างๆของซอมในวันนี้เนี่ยก็ สิ่งต่าง agenda ที่มีการพิจารณาเนี่ยก็จะมุ่งมองไปในทิศทางนั้นนะคะ สำหรับ agenda issue ที่เป็น issue สำคัญสำคัญที่เป็นเรื่องของการเมืองหรือว่าระดับ เรื่องที่เป็น hot spot อะไรทั้งหลายเนี่ยก็จะเป็นการพูดคุยในระดับท่านรัฐมนตรีวันพรุ่งนี้มากกว่านะคะซึ่งอันนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราไปฟังกันในช็อตต่อไปได้นะคะอันนั้นก็จะมีการพูดคุยกันในเรื่องที่เป็นเรื่องสำคัญเรื่องนโยบายเรื่องยุทธศาสตร์ตรงนั้นนะคะแต่ในนี้เนี่ยจะเป็นการคุยกันเพื่อวางแนวทางการทำงานของอาเซียนต่อไปเพื่อตอบโจทย์ความท้าทายเหล่านั้นค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ